สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือมวลอากาศเย็นค่ะกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศไทยค่ะ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็มีกลุ่มเมฆนะคะ ปกคลุมอยู่นะคะ ในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะคะ สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สำหรับการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ สิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในส่วนของปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะโดยวัดฝนสูงสุดค่ะ ได้ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ อาจจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะคะ และก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งใดด้วยค่ะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบชุมพรนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ แล้วก็มีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ แต่ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงนะคะ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะในส่วนของบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสนะคะ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งใดด้วยค่ะ ในส่วนของอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง สิบหกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยในช่วงนี้นะคะ ลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรได้ค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรได้ค่ะ ก็ ชาวเรือชาวประมงในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ในส่วนของประกาศคำเตือนนะคะฉบับที่ห้าค่ะเรื่องคลื่นลมแรงนะคะบริเวณอ่าวไทยค่ะในช่วงวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเนื่องด้วยนะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่มีกำลังแรงนะคะพัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันค่ะส่งผลให้ ในช่วงนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคนะคะอาอาจจะมีฝนตกหนัก บางพื้นที่นะคะแล้วก็ อาจจะมี ฝนเพิ่มขึ้นนะคะก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะและในส่วนของ นอกจากนี้นะคะก็จะมีใน ในส่วนของคลื่นสูงนะคะ คลื่นอาจจะมีความสูง สองถึงสี่ เมตรได้นะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะก็ขอเตือนสำหรับประชาชนนะคะที่อยู่บริเวณชายฝั่งนะคะก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายนะคะจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะคะแล้วก็สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยด้วยนะคะแล้วก็เรือเล็กนะคะในช่วงนี้นะคะก็ควรงดออกจากฝั่งด้วยค่ะ สำหรับการคาดหมายสภาวะอากาศนะคะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านะคะระหว่างวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ช่วงวันที่อ่าสิบสองนะคะจนถึงวันที่สิบสี่นะคะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่สิบห้า สิบหกนะคะฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะจากนั้นวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะคะฝนก็จะลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะในช่วงวันที่สิบสองนะคะจนถึงวันที่สิบสี่นะคะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะจากนั้นวันที่สิบห้า สิบหกนะคะฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะและวันที่สิบเจ็ด สิบแปดค่ะฝนก็จะลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน